กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะผมวันนี้เรามาทำเป็นคลิปเกี่ยวกับAnime Rangers X นะครับ อันนี้จะเป็นการอธิบายระบบธาตุในเกมนี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้น่าจะสั้นประมาณ 2-3 นาทีครับ ก็ดูคั่นเวลาไประหว่างเกมปิดนะครับ เพราะว่าผมอัดคลิปนี้ตอนวันจันทร์ตอนตี 3นะครับ ไม่รู้ว่าเกมจะมาเมื่อไหร่ ก็อย่างแรกนะครับ dev เขาประกาศมาเมื่อวานนะครับ ตอนวันอาทิตย์ตอนเที่ยงนะครับ เป็นระบบของเขาจะมาอธิบายเป็นระบบของธาตุนะครับให้ทุกคนเข้าใจซึ่งจากที่ผมแปลมาแล้วผมอ่านให้ฟัง ChatGPT นะครับ เขาบอกว่าสวัสดีนะครับทุกคนในช่วงที่เกมปิดปรับปรุงอยู่ ผมอยากจะมาอธิบายบางเรื่องให้กับ community นี้ ซึ่งมีหลายคนอาจจะยังไม่ทราบกันเรื่องแรกคือระบบธาตุ เขาบอกว่าลูกศรที่ชี้ไปแต่ละธาตุเนี่ยหมายความว่าธาตุนั้นเนี่ยจะสร้างความเสียหาย2เท่าอย่างเงี้ย ตอนนี้เป็นนี้ตรงตอนนี้อีเวนต์ Easter egg อะบอสมันเป็นธาตุน้ำใช่ไหม ธาตุใบไม้เนี่ยอย่างทาซึมากิจะทำ damage ใส่ธาตุน้ำอ่ะ2เท่านะครับ แต่ถ้าเป็นธาตุน้ำเนี่ยทำ damage ย้อนศรมาหาธาตุพืชเนี่ยธาตุน้ำจะทำ damage แค่ 0.5 นะเท่านะครับ ก็คือ damage จะลดมาครึ่งหนึ่งสมมติ damage 1,000 จากปกติ แต่มันตีธาตุที่ตัวเองแพ้ทางปุ๊บ damage ก็เหลือ500อันต่อมานะครับ เขาบอกว่าบอสเองมันก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ถ้าคุณใช้โบลี่หรือบันนี่นะครับที่เป็นธาตุสายฟ้า พวกเขาจะโดน damage เพิ่มขึ้น2เท่าจากธาตุน้ำนะครับ อย่างนี้สมมติ monster เราอยู่ธาตุสายฟ้านะครับที่เป็นโบลี่หรือบันนี่เมื่อกี้ก็แหละที่เป็นธาตุสายฟ้าแล้วบอสอีเวนต์ตอนนี้มันเป็นธาตุน้ำ บอสมันจะได้เปรียบนะครับซึ่งเพราะว่าธาตุน้ำเนี่ยมันชนะทางธาตุสายฟ้า ก็คือบอสเนี่ยจะทำ damage เพิ่มขึ้น2เท่าใส่สายฟ้าเว้ย แล้วก็สายฟ้าเนี่ย มันจะทำ damage ได้น้อยลงต่อบอสเพราะว่ามันตีย้อนศรมาใส่ธาตุที่ตัวเองแพ้ใช่ไหม มันก็จะทำ damage ลดลงอ่ะครึ่งหนึ่งนะครับ 0.5 เท่า ก็คือสมมติโบลีปกติ damage 5,000 ก็เหลือ 2,500 นะครับ นี่อธิบายระบบ แล้วก็เขาบอกว่า ดังนั้น เคลียร์ด่านนานนะครับเขาก็อธิบายบาบาบาไป และทีมพัฒนาได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่นะครับ โดยจะมีการแนะนำธาตุที่เหมาะสมก่อนเข้าแต่ละด่านนะครับ นี่ เขาก็สอดรูปภาพมาเป็นอันนี้นะครับ ก็คือจะบอกว่าแนะนำเป็นธาตุอะไรนะครับ ซึ่งอันนี้ผมว่าดี เพราะว่าบางคนเขาไม่ได้มาดูคลิปนี้หรือว่าไม่ได้ลงลึกเรื่องธาตุไง แล้วก็ อีกเรื่องใหญ่ที่ส่งหลายคนสงสัยนะครับ dev เขาบอกมาว่าความแตกต่างระหว่าง damage ปกติกับ damage จาก skill นะครับ ซึ่งเป็นการโจมตี2รูปแบบนะครับ เขาบอกว่าถ้าจะดูว่าตัวไหนมันใช้ skill จะมีเอฟเฟกต์พิเศษอย่างโอคารุนครับ ถ้าตีปกติมันจะใช้หมัดตีเว้ยแต่ถ้ามันไอ้นี่เว้ยมันแบบหมุนหมุนวิ่งหมุนหมุนอันนะคือใช้ ulti ผมจะเรียกเป็น ulti กับตีธรรมดานะครับ จะได้ดูง่ายๆ แล้วก็ ulti กับตีธรรมดาเนี่ยมันจะแยกกันเหมือนที่ dev เขาบอกนี้ อันนี้เป็นภาพจากที่ dev เขาส่งมา ซึ่งพื้นฐานจากยูตะเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ability damage นะครับ แล้วก็เป็น ability cooldown ลิ้นมันจะพันนิดหน่อยครับเลย อันนี้เขาก็บอกว่าข้อมูลเนี้ยมันจะสงสัย ซึ่งผมจะพามาดูนะครับว่าธาตุอะไรแพ้ทางอะไร ถ้าคุณดูจากตรงนี้นะครับ พวกนี้มันจะปกตินะครับ ก็คือน้ำแข็งชนะไฟนะครับ ไฟชนะพืช พืชชนะน้ำ น้ำชนะสายฟ้า ก็จะวนไปเรื่อยๆอย่างนี้ สายฟ้าก็ชนะน้ำแข็ง แต่มันจะมีธาตุพิเศษอยู่3ธาตุนะครับ ก็คือเป็นนี้ ก็คือธาตุพระจันทร์กับธาตุเป็นพระอาทิตย์เนาะ ก็คือจะทำ damage 2เท่าใส่กันนะครับ ก็คือสมมุติเราใช้ unit ธาตุพระอาทิตย์เนาะ ถ้าเราตีใส่ unit ธาตุ พระจันทร์ นั่นแหละ เราก็จะทำ damage ได้2เท่า แต่พระจันทร์ก็ทำเราได้2เท่าเช่นกันนะครับ ก็คือแต่ละฝั่งจะทำ damage ต่อได้2เท่า อันนี้ก็อธิบายไม่ถูก แล้วก็จะมีธาตุพิเศษก็คือธาตุความมืดนะครับ ซึ่งจะแพ้ทางธาตุพระอาทิตย์ อันนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ดูคั่นเวลาไปรอเกมเปิดชิวๆครับ อันนี้ผมอัดตอนตี 3:30ก็น่าจะตี 4น่าจะลง ไม่ก็ตั้งเวลาไว้6 โมงแล้วครับ บ๊ายบายครับคนดู คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ